สวัสดีค่ะ พบกับ channel กัญญาณัฐ ลาพังหรือ channel แป้งวินดี้ channel เองค่ะ เย่นะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมารีวิวกล่องใส่สกูชี่ของแป้งเองค่ะ ไปดูกัน กล่องของฉัน สักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนี้เลยที่ได้รีวิวกันไปแล้วเนาะ ก็เป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ เป็นกล่องจากร้านไดโซนะ มีอันนี้ด้วยอะไรอ่ะ ว้าย โอ้ยโอ้ยหกแป๊บนึงอันนี้ มีอันนี้ด้วยอ่ะ นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือฝากล่องนะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่าอธิบายทำไมใครๆก็รู้ค่ะ คลิปนี้เราต้องตลกกันนิดนึงนะ เพราะเราไม่ได้ตลกมา พอลืมปิดพัดลมมา โอเคค่ะ มาดูกล่องแรกกันจะเป็นกล่อง มันจะมีสีเข้มกับสีอ่อนเหมือน English Base หรือ Soft Roll Base เลย ไปเรื่องนั้นได้ไง งงค่ะ โอเค นี่เป็นสีอ่อนนะคะ มาดูข้างหน้ากล่องก่อนมันจะมีโบนะคะ เป็นลายเส้นเนาะ เขียนว่า Police Zebra นะคะ แล้วเราก็เขียนว่า Squishy Tag นะ เห็นกันปะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราคานะคะ มันไม่ใช่กล่องของตัวนี้นะ แต่มันเป็นเออน่ะ เออน่ะ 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 โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะว่าในนี้มีอะไรบ้างเนาะ เอ้ย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบๆกล่อง แล้วก็ดูข้างหลังก่อนนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบ รู้สึกแบบเละเทะเลอะเทอะมากค่ะ นี่เราตกภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย ลิ้นพันกันซะแบบ ค่ะ นี่ก็เป็น Squishy Tag นะคะ เขียนแล้วก็จะเป็นชื่อ สกูชี่ต่างๆนะคะ นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ที่จะเป็นเขียนว่ารักเลยเนาะ อ่านให้ออกนะ จะเป็น Squishy Cute นะ อ่านดีๆนะ คือตัวนี้มันคล้ายๆตัว A นะ เราเขียนผิดอ่ะ ก็เขียนว่าแป้งโกะนะ แป้งโกะอ่ะ เนี่ยนะ ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ในกล่องนี้ก็จะมีขนมปัง อ่านชื่อมันมีชื่ออยู่ข้างหลังกล่อง ไม่รู้ อันนี้เป็นขนม อะไร เป็นขนมโดนัทของเบรโดนะ ที่แป้งแบบทำขึ้นมาเองง่ายๆนะ คือแบบแต่งชื่อขึ้นมาเองให้มันดูน่ารักคิ้วๆอ่ะ แป้งทำไมถึงใส่แพ็กเกจแบบนี้มันน่ารักน่ารักมาก กลิ่นหอมด้วย ดม มีแท็กด้วยนะคะของนี่นะของ 2015 นะคะ ของเบโดนะ นุ่มนะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า do not eat นะคะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็นี่เลย ห้ามกิน นะคะ เฮ้อันต่อไปก็จะเป็น ขนมปังโตเกียวโอยาม่านะ แป้งชอบเรียกมันนี้เพราะมันน่ารักแล้วก็มีแท็กด้วย มาการองคิตตี้มีแท็กนะสีฟ้า เป็นแพนด้าบางไซส์มินิสีชมพู <gasps> ตกแล้ว โอ้ย โอเคคลิปนี้สีสันวุ่นวายคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ เละ โต๊ะคอมฉันไม่ก็เถอะโอ้ยเกลียดเก็บ โอเคในนี้ก็จะเป็นก็มีฉลากนะฉลากอยู่ ให้ดูไม่ได้ดูแล้วอ่ะ ต่อไปเป็นสีเข้มนะคะ สีเข้มอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เขียนว่า Squishy Tag ตรงนี้นะมองดีๆนะ มันมองไม่ค่อยเห็นอะมันต้องมองด้วยตาเปล่าถึงจะเห็นนะ เอาเป็นว่ามันเขียนว่า Squishy Tag กัน ดูให้ออกแล้วก็มีราคาเช่นเดิม มาดูในของนี้กันเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนี่เนาะ นี่คือลายเส้นมันนะโพลิซิบ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบเขียนชื่อเหมือนเดิมก็จะมีอยู่2ชิ้นนะคะ แล้วก็มาดูรายละเอียดรอบๆกล่องค่ะนี่จะเขียนว่า I love squishy นะคะมองดีๆนะ โอเคค่ะเฮ้ยมันต้องกระทบกับแสงมันถึงจะเห็นนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม โอเค ก็ให้ดูรายละเอียดรอบๆกล่องนะ โอเค มาแกะกันเลย นี่ก็จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะ ก็วิสกิตคาบิ เรียบร้อย เย่หมด ถ่ายรูป ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งก็จะมาเปลี่ยนกันนิดนึงเนาะ ไม่เปลี่ยนอะไรหรอก ก็อยู่กันยาวๆเลยแล้วกันคลิปนี้ มารีวิวโต๊ะคอมของแป้งดีกว่า ก็จะเป็นสกุชี่นะ นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นวุฒิจบป.6 นะคะ โรงเรียนเก่าแป้งนะ ตลิ่งชันนะ เอาทำไมสีน้ำเงิน เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นกรอบรูปทำเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า แต่มันทำเองจริงๆนะ มันเป็นกระดาษอะ ทำเองติดกาวสองหน้านะ ดูดิ เนี่ย ทำเองนะ ต่อไปค่ะ ทำอะไร ทำอะไรดี ทำอะไรดี ตึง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 ลืมไปยาโอ้เจ็บมาก นี่คืออะไร มีผมนะคะ ที่แป้งชอบใช้ ซูกุชิรอเล่น นุ่มสะดวกมาก รู้สึกว่าเราปัญญาอ่อนนะคะ คลิปนี้ใครไม่ตลกก็ต้องขออภัยนะ แป้งทำสุดวิสุดแล้ว คือถ้าแบบมีเพื่อนมาเล่นอย่างเงี้ยถึงจะตลกได้แบบเล่นคนเดียวอย่างงี้มันทำไม่ได้อ่ะ น่ามีรักยิ้มแล้ว นี่รักยิ้มเรานะ โอ้เจ็บ นี่ค่ะ มีผมเราแล้ว ตรงนี้นิ่มๆมั้ง ปั๊ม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 รูปไหมเรามีติดไหมคะ บ๊ายบาย ก็ แป้งจะแบบช่วงนี้ไม่ได้หายจาก YouTube เลยอะ เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้ว่าขนาดนั้นนะ คือแบบ เนาะช่างเหอะ แต่ว่าอีกไม่นานก็จะมี คุณลุงฝรั่งมาอยู่กับเราในคลิปนะคะ ก็ใครอยากเห็นก็คอมเมนต์นะ แต่หลายๆคนก็รู้จักนะคะ เดี๋ยวอีก4วันนะคะ เขาก็จะมาแล้ว จะมาจากอังกฤษ เดี๋ยวแป้งจะมารีวิวช็อกโกแลตของ อังกฤษให้ดูนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ เอาใจช่วยเม้นแรกนะ บ๊ายบาย Love you.